เวลาสัตว์ติดจะเป็นลักษณะนั้นครับ นี่ครับ ตอกหลักแฮ้วเฮาครับ นะครับ ติดลักษณะนั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีดักกระแตครับ เฮาจะดักแบบใดครับ กระแตต้องมีเหยื่อครับผม ใส่กระแตต้องมีเหยื่อครับ พวกมัน พวกกระแตที่เหยื่อที่เขาชอบนะครับ เฮาจะนำมาใส่ลักษณะใดมาเบิ่งกันครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับผม มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแฮ้วเนาะครับ เป็นแฮ้วดักหนูครับ ดักได้สามอย่างครับผม มีหนู กระแต พังพอนเนาะครับ ในกับดักตัวเดียวครับผม นี่ครับ อุปกรณ์เฮาก็จะมีไม้เนาะครับ ไม้ นี่ครับ ไม้จะเป็นไม้โป่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นที่สองมาก็จะเป็นเชือกครับ นี่ครับ เชือกเขียวเฮาครับ เชือกเขียว เอาเบอร์ 25 นะครับผม เบอร์ 25 เบอร์ 25 ครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม้ไผ่ครับ ไม้ที่ผมตัดมาแล้วครับ นี่ครับ เตรียมมาพร้อมครับ นี่ครับ อุปกรณ์เป็นไม้ครับ ไม้ไผ่ที่ผมผ่ามาแล้วครับผม ผ่า เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำกันเลยครับผม ว่าเขาจะทำแบบใดเนาะครับ ลักษณะใด แล้วก็จะมีคันพร้อมครับ เป็นกับดักรุ่นเก่าครับผม รุ่นเก่าสมัยแต่ตาเนาะครับ พาไปใส่ครับผม รุ่นนี้เพิ่นใส่หากินมานานครับผม ถือว่าได้ผลครับผม ได้ผล เดี๋ยวไปรับชมการวิธีทำกันเลยครับผม จะเป็นอุปกรณ์ครับผม อุปกรณ์เราจะลงมือทำเนาะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างครับผม ครับ อันดับแรกเราก็นี่นะครับ บากตรงนี้ครับผม บากครับ เพื่อจะเป็นตัวล็อกนะครับเนาะ ล็อกกับหลักครับ บาก เหลาครับ นี่ครับ การเหลาครับผม เหลาให้เป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่ครับ เหลาให้เป็นลักษณะนี้เนาะครับ แล้วจะมีหลอดครับผม หลอดเพื่อเขาจะ นี่ครับ หลอดที่นำมาใส่ครับ ป้องกันหนูหรือว่ากระแตหรือว่าพวกพังพอนกัดเนาะครับ นี่ครับ เหลาให้มันได้ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีขั้นตอนต่อไปเลยครับผม คันเนาะครับ ผมจะเป็นขั้นตอนต่อไปครับ คือเฮานำไม้ไผ่ตัวนี้นะครับ มาผ่าครับ ผ่าครับผม ผ่าออกครับ เพื่อเราจะนำไปเป็นหลักครับ หลักครับ เอาขนาดนี้แหละครับผม เพื่อเราจะได้นำไปเป็นหลักครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเหลาครับ นี่ครับ บากหัวไว้นิดนึงครับผม นี่ครับ เพื่อว่าเราจะได้นำมาเกาะกับตัวนี้ครับผม เป็นออกมาลักษณะนั่นแหละครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับผม นี่ครับ เมื่อเราเหลาตรงนี้เสร็จ แล้วก็ตรงนี้เสร็จนะครับ มันจะเป็นเกาะกันอยู่แบบนี้ครับ แล้วหลอดตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะนำเชือกมาใส่เบิ่งครับพี่น้องว่าเราจะเฮ็ดแบบใดอีกเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ สำหรับเชือกเราก็ใช้อยู่ประมาณ 1 เมตรเนาะครับ 1 เมตรครับ เชือกเป็นเชือกเบอร์ 25 ครับผม เชือกเขียวเนาะครับ ครับ แรกเราก็ทำการขอดเชือกก่อนครับ เพื่อผ่าไม้ตรงนี้นิดนึงครับผม เพื่อเราจะได้ล็อกเชือกครับ นี่ครับ เนาะ ผ่าไม้ก่อนครับ เพื่อว่าจะทำการล็อกเชือกแบบให้เชือกเราบ่เสียรูปทรงครับ คล้ายๆกับดักจับตายที่ผมทำไปครับ แต่นี่จะเป็นหลักครับ ครับ เราจะผ่าออกมาลักษณะนี้ครับ ที่นำเชือกมาก็เฮ็ดบ่วงก่อนครับพี่น้อง บ่วง ลักษณะขอด ลักษณะนี้ ทำเป็นบ่วงครับ ทำแบบนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ บ่วงนิดหน่อยนึงครับ แล้วก็ตัวนี้สอดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สอดเข้ามาก็เป็นบ่วงแล้วครับพี่น้อง บ่วงครับ เราจะกะเอาบ่วงน้อยบ่วงใหญ่นะครับ ใส่เบิ่งครับ ทำเป็นบ่วงครับ ใส่ตัวนี้ครับ แล้วก็นำมามัด มัดนะครับ มัดใส่ตรงนี้ครับ มัด มัดเลยครับ อุ้ย นี่ครับ มัด ธรรมดาแล้วครับ ทำเป็นบ่วงคล้องลักษณะนี้นะครับ อยู่สันไม้ตรงนี้ครับ กับตรงนี้ ตรงกันครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ สามารถนำไปดักหนู ดักกระแต ดักไอ้พังพอนได้ครับ สมัยก่อนครับ มันจะเฮ็ดนะครับ ก็มัดตรงนี้แหละครับ อีก นี่ครับ เพื่อจะบ่ให้เสือกมันหลุดนะครับ เป็นบ่วง ง่ายๆครับผมนี่ สมัยโบราณมันสมัยคนเฒ่าคนแก่เนาะครับมันพาเฮ็ดครับพี่น้อง สามารถนำไปใช้ได้ครับ ซุมื้อนี้ก็ยังใช้ได้ครับ กับดัก ลักษณะนี้ครับ ใช้ได้ครับผม นี่ครับมัด ซึ่งไม้ไผ่ผมก็พาไปเอาแล้วครับพี่น้องไม้ไผ่ นี่ก็จะเป็นคันไม้ไผ่นะครับเนาะไม้ไผ่ที่ผมพาไปตัดมานะครับ นี่ครับ ถึงว่าเขาไปในป่าบ่มีต้นไผ่ต้นไหนลักษณะนี้เขาก็ใส่ต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้ครับ ในการ มาทำนะครับเขาก็แหลมเป็นหลักครับตัวนี้จะเป็น คันเหี่ยวครับผมคันเหี่ยวพี่น้อง เพื่อนำไปหาอยู่หากินครับเขาดงเขาป่าครับผม เขา หาอุปกรณ์ไปแค่เสือก เส้นเดียวเนาะครับเขาก็สามารถที่จะ ทำให้เรารอดตายในป่าได้ครับ หรือว่าทำไป หาอยู่หากินแบบ บ้านเขาก็ได้ครับผม เพราะว่าเหี่ยวเขาก็เฮ็ดบ่ยากครับผม ลักษณะเขาก็ แหลมเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีประกอบอีกเทื่อนึงครับ ครับ ไม้ที่เขานำมาครับผม จะทำเป็นหลักครับ เขาก็จะเอาเหี่ยวเขามามัดใส่เนาะครับเนาะ มัดใส่ลักษณะนี้ มัดใส่ครับ หรือว่าเขาจะ หาระยะเสือกแล้วก็หลักเขาครับ มัดผูกให้ดีครับผม ให้อยู่เลยครับให้แน่น ทำเป็นหลักเนาะครับเนาะ หลักแล้วก็จะ นี่ครับพี่น้อง ปวง เดี๋ยวผมจะไปใส่ให้เบิ้งครับผมเดี๋ยวผมใส่ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งวิธีดักกันเลยครับพี่น้องเบิ้งวิธีดักกันครับ นี่จะเป็น หลอดเนาะครับหลอดที่ผมไปนำมาครับเขาก็ซุบเข้าไปก้อนครับพี่น้อง ซุบเข้าไป ค้างไว้นี่ก้อนครับ เมื่อเขาทำบ่วงสำเร็จแล้วครับ แล้วก็เป็นบ่วงครับ นี่คือบ่ได้ไปห่างจริงครับเวลา สัตว์บางอย่างเพิ่นก็สงวนไว้ครับสงวน คือ เราบ่สามารถที่จะนำไปดักได้ครับเพื่อจะ เฮ็ดเป็นไอ้นั่นเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้เราไปหาอยู่หากินครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่ามันก็ดักได้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เราจะนำมาเกี่ยวใส่ตรงคอนี่เนาะ หลักนี่ หลักที่ผมตอกนะครับผม นี่จะเป็นที่ผมทำให้เบิ่งในตอนต้นเนาะครับ จะเกี่ยวไว้ลักษณะนี้ครับ นี่หลักจะสูงเกินไปครับ เราจะตอกลงครับ ให้ห่างพื้นประมาณ 1 เซนติเมตรครับผม นี่ครับ ประมาณ 1 เซนติเมตรครับ ใส่ตามทางนะครับ ทางหนูหรือว่าทางพังพอนนะครับ นี่ครับ บ่วงเฮาเป็นลักษณะนั้นครับ นี่ครับ บ่วง แต่ว่าเราก็แต่งบ่วงก็ดีครับ นี่ครับ หรือว่าเราจะไปพรางนะครับ พรางนี่ครับ พรางตอกรัดพรางเพิ่นไว้ครับ เวลาเราจะไปห้างพังพอนหรือว่าห้างอิหยังสักอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ เพื่อว่าจะให้สัตว์ไปในที่ที่เราต้องการเนาะครับ ทางที่เราต้องการ อยากให้เพิ่นผ่านไป จะมาส้นตรงบ่วงนี่ครับ บ่วงเขาจะอยู่ลักษณะนั้นแหละครับผม เมื่อมีสัตว์เดินผ่านเนาะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเอาลงมาไว้ข้างล่างครับผม จะมาไว้ลักษณะนี้นะครับผม หลอด เพื่อป้องกันบ่ให้สัตว์ที่ฟันแหลมเนาะครับ จะมากัดเชือกของเขาตรงนี้ เมื่อมีสัตว์กัดนะครับ สมมตินี่เป็นสัตว์ครับผม เป็นหนูหรือว่าพังพอนหรือว่ากระแตเนาะครับ ที่เดินผ่าน แต่ว่าวิธีใส่กระแตก็มีอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งครับ เมื่อสัตว์เดินผ่านครับ ประมาณ 1 เซนติเมตรครับ นี่ครับ ตัวบ่วงครับ เดินผ่านปุ๊บนะครับ ผ่านเพิ่นก็สิเกาะเนาะครับ เกาะตรงนี้ครับ พอเกาะตรงนี้ครับผม มันก็สิเดินผ่าน เห็นครับ ติดบ่วงเขาลักษณะนั้นเลยครับผม นี่ครับ ครับพี่น้อง จะอยู่ลักษณะนั้นเลยครับ เพราะว่าสัตว์จะกัดบ่ได้ครับผม จะกัดบ่ได้ครับ เพื่อติดบ่วงของเราจะกัดบ่ได้ เพราะว่าขาเพิ่นบ่ถึงดินครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หมุน หมุนกิ้วๆครับ ยิ่งติดยิ่งรัดครับผม ยิ่งดิ้นยิ่งรัดครับ กับดักแบบโบราณเฮาครับ เวลาสัตว์ติดจะเป็นลักษณะนั้นครับ นี่ครับ ตอกหลักแห้วเฮาครับ นะครับ ติดลักษณะนั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีดักกระแตครับ เฮาจะดักแบบใดครับ กระแตต้องมีเหยื่อครับผม ใส่กระแตต้องมีเหยื่อครับ พวกมัน พวกกระแต สิ่งเหยื่อที่เขาชอบนะครับ เฮาจะนำมาใส่ลักษณะใดมาเบิ่งกันครับ การนำไปใส่กระแตเนาะครับ ต้องมี สมมตินี่เป็นกระบอกที่ใส่อาหารนะครับผม เฮาจะให้กระแตเขาในทิศทางใดก็ได้ครับ เพราะว่านี่นะครับ กระบอกครับ นี่ครับ นี่เราจะใส่อาหารไว้ข้างในครับผม อาหารไว้ข้างในเวลาเราดักกระแตเนาะครับ เราก็จะเอาแห้วตัวเก่าแหละครับพี่น้อง แห้วตัวเก่า เรานำไปดักกระแตก็ได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ ห่างพื้นดินไว้ก็ พอสัตว์เราจะไอ้นั่นแหละครับ นี่ครับ เป็นบ่วงครับผม เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เราจะนำไปดักกระแต เราต้องใส่เหยื่อไว้ข้างในครับผม ใส่เหยื่อไว้ข้างในครับ แล้วก็ทำไม้เบียดแบบนี้ครับ ทำให้เหยื่ออยู่ข้างในครับผม เหยื่ออยู่ข้างในปุ๊บ แล้วก็ห่างพื้นครับ ประมาณ 1 เซนติเมตรครับ บ่วงเราสามารถที่จะเฮ็ดให้กว้างได้ แล้วก็แคบได้ครับผม ใส่หนูก็เฮ็ดบ่วงกว้างกว่านี้เลย จะเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้ครับผม เมื่อกระแตมาเนาะครับ เข้าไปกินเหยื่อตรงนี้ครับ บ่วงจะหลุดเลยครับผม บ่วงจะหลุดเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอดีเลยครับ นี่ครับ มันจะเข้าไปกินเหยื่อครับผม กินเหยื่อข้างในแล้วก็นี่เลยครับ จะลั่นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะลงมาปักตรงคอมันพอดีครับผม จะกัดบ่ได้ครับผม ยิ่งดิ้นนะครับ สัตว์ดิ้น บ่วงก็ยิ่งจะรัดเข้าแล้วก็ตัวนี้จะกัดบ่ได้ครับ พังพอนหรือว่าหนูหรือว่ากระแตครับ เรียบร้อยเบิดครับผม เป็นกับดักแบบโบราณครับผม แบบโบราณครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองไปนำไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง เพื่อเกิดประโยชน์ครับ สามารถดักได้สัตว์ได้หลายอย่างครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำเสนอเกี่ยวกับกับดักนกแบบโบราณคือกันเนาะครับเนาะ คลิปต่อไปครับผม ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอจบส่ำนี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม มีกับดักแบบใดดีๆ หรือว่าจะพาไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปนำครับผม ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วครับผม เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ พาไปหาอยู่หากินหรือว่าใส่เบ็ดเนาะครับ ใส่เหยื่อหยังช่วงใดเนาะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอที่หาอยู่หากินให้พี่ให้น้องเฮานี่แหละครับ ได้รับชมนะครับ แบบบ้านๆเฮาครับ วิถีอีสานเฮาครับ หาอยู่หากินครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการหาอยู่หากินครับผม บ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สิพาไปหาอยู่หากินหรือว่าเฮ็ดกับดักแบบใดเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำครับผม เพื่อจะให้ผมได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปนำครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกเทื่อนึงครับผม